Five, four, three, two, one.
เอาแล้วครับวันนี้ผมก็จะมาไปชมควนนกเต้นนะครับ ไปกันเลย
เลี้ยวซ้ายไปเลยแมว ขี่ไปเลยขี่ทางถนนคอนนกรีดนี่แหละคอนกรีดพี่กนกรีด ขี่ตรงไปแล้วครับ ไอ้รถเครื่องใส่จออยู่นี่ อ่าปอนไปเลย ก็ในเวลานี้ก็ชมบรรยากาศดอกกุหลาบดอกกุหลาบอะไรละครับไม่รู้ดอกอะไรครับชมไปก่อน ขี่ไปได้บรดบรดบรด มาเจอทางโค้งแล้วเลี้ยวเลี้ยวขวาเออเลี้ยวขวาไม่ต้องบอกเขาเขารู้ว่าเลี้ยวขวาตายเลย เอาเลี้ยวซ้ายโค้งซ้ายครับโค้งซ้ายเออ ลงไปเรื่อยๆเลยนี่ อืมโอ้ยตอนหลอกเขากับ ไอ้ด้านหน้ามันมันมันอะไรวะน่ะเขาเรียกอะไรอะผมก็เรียกไม่ถูกเขาเรียกอะไรอะ อ่าหอประชุมเหรอไม่ไม่รู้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 จักไม่รู้จักครับ ต่อไปเลยครับก็ มาถึงทางแยกนี้ให้เราทำการทำการเลี้ยวซ้าย นี่เมื่อกี้มีมีการชะงักชะงักจำทางไม่ได้ไม่ได้มานาน เมื่อกี้จะเลี้ยวขวามันบอกเลี้ยวซ้าย ชะงักก่อนเลี้ยวซ้ายอ่ะครับตรงมาเลยครับหลังจากเลี้ยวซ้ายเสร็จก็ตรงมาเรื่อยๆเลย ตรงครับตรง เอาโค้งแล้วโค้งแล้วเลี้ยวขวาโค้งเลี้ยวขวาแล้วโค้งขวาปุ๊บ เอาตรงไปครับตรงไป วันนี้มันก็ฝนตกนิดหน่อยครับน้ำ น้ำ น้ำขังนี่นี่ดูดูดูหลุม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  เออรถพ่วงรถพ่วงนี่นี่นี่คือตอนนี้ผมผมมาสามสี่คนนะครับมีพ่วงกับอีกคนหนึ่งเพิ่มมาสวัสดีนี่รถพ่วงผมสวยไหมครับสแมัชพ่วงข้างครับพี่น้อง เอาเอาเอาหยุดหยุดติดเอาลุมลุมเอาเอาไปได้ไหมไปได้ไหมเอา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  เออมันนั่นแหละน้อง เออเอาไปเลย ดูบรรยากาศครับโอ้โหอากาศ
บอกรู้มาแล้ว
เช้าเป็นเช้าที่สดใสมากเลย เฮ้ย ไปแล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่แบบ ทางที่ลำบากแล้วครับทุกคน เล่ละเล่ละเล่ละ ลุ่มปีเลยได้ เออ ผมบอกว่า ไม่ว่าจะอุปสรรคจะ ยากลำบากแค่ไหนพวกผมก็จะฝ่าไปครับ อ่า เอาเอาอยู่เลยล่ะสโลสโลสโลเลยล่ะสโลเลยล่ะ
นี่ครับอ่าง
เอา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 สโลอีกละสโลอีกละอ่าตรงไปเรื่อยๆครับไม่ต้องเลี้ยวครับทางนี้ตรงไปก่อนครับตรงไปก่อน
ไม่ เออมึงดูมึงดูทางด้วยไอ้สัตว์โอ้กูเลย
เอาตรงไปเลยเออเก้ไปเลย
โอ้ย
ปุ๊บ โอ้หลุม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 อ่ะหลีกหลีกนี่สเต็ปการหลีกของผม เหมือนลงกูไปลงลุ่มไปแล้วครับ ขี่ไปครับขี่ไป อู้อู้เลย
ไปนะไปนะไป
ถนนคือมันจะลำบากหน่อยครับยิ่งยิ่งยิ่งฝนฝนตกด้วยอ่ะ ก่อนอันนี้
ก็แอบ
ฝนตกด้วยครับก่อนที่พวกผมจะมา กว่าจะได้มาหมอกหมดแล้วมั้งเนี่ย เออ อ่าเจอทางเลี้ยวครับอ่ะมันจะมีเขียนเลยครับป้ายบอก ด้านซ้ายไปภูลุงแจ้งครับผมแล้วก็ด้านขวาไป ควนนกเต้นนะครับ แล้วก็น้ำตกหนานรูดนะครับ อ่าเลี้ยวขวาไปครับเพราะว่าคลิปนี้เราจะมาเราเราจะพาทุกคนไปควนนกเต้นกันนะเห็นไหมอ่าครับผมก็เนี่ยควนนกเต้นครับน้ำตกหนานรูดเลี้ยวซ้ายไปเลยครับไม่ต้องตรงนะไม่ต้องตรงไปฝั่งโน้นนะ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย โอเค อ่าตรงไปต่อเลยเข้าใจไหมอืม ตรงไปต่อหน่อยนะ
ตั้งสักจานตั้งสักจาน
อ่าโค้งครับ อืมถนนคือแบบอืมพอตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ใช่ เออนี่ นะโอเค ตรงไปตรงไปตรงไป โอ้ โน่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 นี่มีการซิ่งครับมีการซิ่งมีการซิ่ง
เดี๋ยวไปแล้ว
นี่
มาได้หรอไงอยู่ได้มา
ทุกคนครับเห็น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 หัวฝั่งขวามือไหมครับ ถ้าไม่เห็นก็ไม่ต้องเห็นครับจบ ลงมาเลยครับทุกคน ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงแล้ว แขถึงแล้วครับตามภาษาไทยบ้านเราก็เรียกแขถึงแล้วครับนี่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 ใกล้จะถึงแล้วมีป้ายบอกก็ถูกป้ายก็บอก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  บอกทุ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 กร้อยกิโลเมตรเลยมั้งเนี่ย ตรงไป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  เออแต่ก็ดีนะครับถ้าป้ายบอกร้อยกิโลเมตรมันมันจะได้ไม่หลงอะยังไงก็อย่างน้อยก็คือไม่หลงแน่นอน นะ นี่เห็นเห็นสะพานไหมครับคุณขวามือคนเรียกสะพานหรือเปล่า ใช่สะพานหรือเปล่าไม่รู้อ่านี่นี่ซ้ายมือจะเป็นรีสอร์ทนะครับทุกคน นี่นี่นี่ ใกล้จะถึงแล้วครับทุกคน ไม่ใช่ใกล้จะถึงนี่ครับแบบใกล้จะถึงทางขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราก็จะต้องเดินไปครับเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าขี่รถขึ้นไปไม่ได้ยิ่งรถของผมเป็นรถสามล้ออืมอืมมานี่ครับถึงถึงแล้วครับที่จอดรถนะครับแล้วก็ คือพวกผมประหยัดประหยัดตังค์ก็เลยเดินเดินเดินดีกว่าครับเดินขึ้นเขาเลยไม่ไม่อยากขึ้นรถนะประหยัดตังค์เขาเรียกประหยัดตังค์ ไอ้บาทลาวเขาเรียกอะไรบาทลาว โอเค ก็ถึงเวลาที่เรียบร้อยอืม นี่แหละ จอดรถ จอดรถลงได้นี่นี่นี่มีการรุนมีการรุนแน่มีการรุนขึ้นรถแน่ นี่สแมัทพ่วงข้างรู้จักไหมครับผม
เปิดกันเปิดกัน ปิด
สเมธครับ โอ้ยสเมธคันร้ายร้าย
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะ ฮะแซงไง
เอาครับ เอาละครับตอนนี้
เอาครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ทางขึ้นของคนนกเต้นแล้วนี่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 เห็นไหมครับนี่นั่นมันมันขึ้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้แล้วครับตรงนั้นนะครับไปครับ let's go
เป็นลงแล้วมาเหนื่อยกัน
เออถ้าใครจะขึ้นมานะครับ ดูตีนได้นะครับ ตีนเขินมาแล้วครับ
เกิดดีก้าเลยเกิดดีก้า
ตามมาครับตามมา รองเท้าสีนี้นะครับ ตามมาเลยครับตามมา Let's go boys
เหนื่อย
in the mountain ควนนกเทน you know
เหนื่อย
โอ้โหลุ้นมานี่ ไปรวดเล่น
เด็กขึ้นนะ
คาร์ดิโอไปยาว
เด็กเลย ก็คือไปไหน ตากล้องวิ่งตาม
โอ้โหเดินเดินเดิน
เดี๋ยวนี้กูวิ่งไม่ทำเลย
เฮ้ยลื่นลื่นลื่น
เหนื่อย
มึงหันช้าๆแล้ว คือ เอาละ ไปด้านบนกันเลย อ่ะ เอาละครับ ตอนนี้พวกเราก็ถึง ควนนกเต้นแล้วดูแต่นั้น น่ายินดีโต้ยินดีต้อนรับสู่ควนนกเต้นกงหราแอดพัทลุง ไป เราไปที่จุดชมวิวกันเลย
ปล่อยปั๊บเลย ตากล้องมาเตี้ยเหมือนกันนะ นี่ตรงนี้เห็นมาเลย
นะครับมาดูวิวกันนะครับผม
แหละ ไม่มีมอกเลยตอนนี้ ไม่ได้เลย
และสถานที่นั้นก็คือ
ฝั่งนี้เป็นกูลูกแดงนะพี่น้อง
พี่น้อง ไปแล้วครับไปดิไป แล้วครับพี่น้องประชาชนทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังขึ้นไปบนจุดชมวิวนะพี่น้องประชาชนนะไป let's go ดีบอย
ตกนะตกนะ
นะพี่น้องประชาชน
ตักกองนึง
แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคน
เออตามเจ้าปกติ ตามเจ้าปกติดีละ
ต้องไปข้างบนนู้น
นี่มันเปิดตอนนี้เหรอ เอาตื้อ เอา
มีอีกไหมพี่
ก่อนพา เออ กับเพื่อนวิ่งมาแล้วเดี๋ยวไปส่ง
เหนื่อยนะบางทีเหนื่อยนะ
อ่าโอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนจุดชมวิวของควนนกเต้นแล้วนะครับทุกคน คนเยอะมากวันนี้ขนาด แต่เช้าแล้วเนี่ยไม่ใช่เช้าแล้วครับ แบบ ประมาณตอนนี้ประมาณแปดโมงแปดโมงกว่าๆครับบอกไม่มีแล้ว บอกไม่มีแล้วผมเพราะผมมาช้าเกินไปเนี่ยครับจุดชมวิวดูคนถ่ายรูปกันเยอะแยะโอ้ย มีสาวๆว้าย สาวๆ
ดูบรรยากาศเลยไอ้น้องตามบรรยากาศดิไอ้สอง ตายดิตาย
ใช่ใช่
นั่นนั่นตรงนั้นนั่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 นตรงนั้นมันคือผู้รุงแจงนะน้องนะ มันไปกันได้นะน้องนะ น้องอะไรนะ
ในเพื่อนๆนะครับ
เฮ้ยมันก็ตื้นตายเกินไปนะ
จะสังจะสังเกตได้ว่านะครับ ไม่มีหมอกเลย คือพวกเรามาช้าเกินไปเพราะว่าฝนตกเลยที่บ้านนะครับ ไม่มีหมอก
เอาละครับน้อง
เกินเกินไปเกินไป
มาลูกมาดูนู่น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  ดูนกนู่นแบบพี่เผานกนู่น แบบพี่เผา
มามามา
สเก็ตอยู่ในมือมันสเก็ตธรรมดา
เนาะแล้วครับตอนนี้พวกผมมากันมาสั่งกันมาสั่งทุย มาหาอะไรกินครับทุกคน มาหาอะไรกินกันก่อน มีน้ำมีนองมีน้ำมาซื้อชารงชาร้อนก็ว่าไป นี่เดี๋ยวชมอ่ามันเป็นร้านครับอุ้ยแพงอยู่นะแต่ว่าถ้าพูดถึง แต่มันก็ปกติแหละ <laughs> เกะจอละสี่สิบสี่สิบห้าสิบเออ มันก็ปกตินะมันก็ อยู่บนที่ท่องเที่ยวเลยแหละขายแพงมันเรื่องปกติ นะนี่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 อยู่ตรงตัวโต๊ะ ก็ถือว่าเป็นการจัดสรรสวยงามพอสมควรนะครับ อืมนี่
อะไร
อืมอะไรของเขาน่ะ
ตีนั่งเดินไปนั่งตรงนู้นล่ะ นั่งตีก็
ชมบรรยากาศบรรยากาศไปก่อนครับทุกคนโน่น ชมวิวควนนกเต้นนะครับนู่นบนภูคงภูเขาเฮ้ย ดูสาวสงสาวสาวนี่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 สาวสาวฮือ แหมอะไรตาอะไรตา
ทางไหนอ่ะ
นู่นนะ
โด้วยด้วย
นี่โต๊ะ
อืมปาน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 
ตรงนี้ได้ไหม
นี่ก็ได้
นี่วะ
เองกินเข้าไปนะข้างในได้ไหม เอออ่านหนังอ่านหนังเขียนนมเลย
นี่หนุ่มวะ
ไม่ได้แต่ไอ้ติ๊ก
หนุ่มวะ อ่ะ แล้วก็หนุ่มวะ
มันไหน
เออหนุ่ม
วันนี้เอา ได้ มันเปียก
นี่จะได้งานเราเปียกมาวะ เจ้า
เอาละครับผมพวกผมก็สามคนขอขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ลากันไปด้วยภาพสวยๆนะครับ
ไปดูลาไปด้วยภาพสวยๆงามๆครับบ๊ายบาย
ชายเขียวก็เหรอเหมือนกันนะเนี่ยบ๊ายบายครับ
เอา เอา แล้วผมเลย